ครับกราบสวัสดีท่านครับ ผมแท่งชัยภูมิบารมีหลวงปู่ผางนะครับ คลิปนี้ก็จะนำนะครับภาพถ่าย บาตรข้างรุ่นแรกหลวงพ่อผาง จิตตคุตโต วัดอุดมคาคีรีเขต ปีพศ 2516 มาให้ชมกันนะครับทำไมผมถึงเอาภาพถ่ายบาตรข้างฉาก ที่ว่าเลี่ยมเดิมจากวัดสีเขียวนะครับกรอบเขียวมาให้ชม เพราะเป็นภาพถ่ายที่หายากมาก ถ้าสีเขียวนะครับ หายากมาก อันนี้1ใน2องค์นะตอนนี้ที่เจอนะครับ ผมผ่านมือมาน่าจะ3องค์นะ3ถึง4องค์แล้วหายากแล้วคนที่เช่าบูชาไปเก็บเงียบเลย อีกองค์หนึ่งอยู่ที่ชัยภูมินะองค์นี้ก็ลูกค้าปิดไปแล้วนะครับ อันนี้ส่งเท็กซัสนะ ส่งเท็กซัสอเมริกา อันนี้เป็นพระที่องค์ที่ผมห้อยติดตัวตลอด นะครับ ผมเคยขายไปเบียดหมื่นนะองค์หนึ่งแล้วหายากสีเขียวเหนียวซับผมชอบมากนะครับ อันนี้คือเลี่ยมเดิมจากวัด อันนี้เลี่ยมเวลาเราเลี่ยมนะครับเลี่ยมครอบไว้เอาไว้บูชาเลย แล้วผมทำ option ใส่นะ อันนี้ของผม ด้านหลังผมจะมีนำโชคมีพระปกใบมะขาม เอาไว้ห้อยนะครับ เอาไว้ห้อยวิ่งนะออกกำลังกาย อันนี้ก็พี่เขาที่เท็กซัสนะให้เลี่ยมให้นะครับเลี่ยมเรียบร้อย เลี่ยมเรียบร้อยนะครับนี่คือฉากเขียวเหนียวซับหายากมาก นะครับ หายากสุดเลยนะพี่น้อง แล้วเล่นกันแพงด้วยนะเล่นหากันแพงครับ แล้วสวยเดิมมาก แล้วก็มีนะครับฉากน้ำเงิน อันนี้ก็หายากนะครับ ฉากน้ำเงิน แล้วก็อันนี้กรอบเหลืองนะครับน้ำเงินเหลืองนะครับ ที่ยากอีกฉากหนึ่งกรอบหนึ่งก็คือสีม่วงนะครับ สีม่วงนี้ก็จะหายากมาก พบเจอตอนนี้น่าจะ2องค์นะครับ ก็ส่งลูกค้าไปแล้ว นะครับ นี่ครับ นี่คือภาพถ่ายบาตรข้างรุ่นแรกหลวงพ่อผาง จิตตคุตโต นะครับ วัดอุดมคาคีรีเขต ปีพศ 2516 นะครับเลี่ยมเดิมต้องแบบนี้พี่น้อง ถ้าเลี่ยมใหม่หรือว่าพระ ของเก๊นี่จะต่างเลย ความคมไม่ได้พลาสติกการเลี่ยมจากคนละแบบ พี่น้องต้องจำให้แม่นอย่างนี้ครับ อันนี้คือแท้ตาเปล่าแท้น้ำหนึ่งเลย นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ผมแท่งชัยภูมิบารมีหลวงพ่อผาง ก็จะนำคลิปดีๆ มาแนะนำให้พี่น้องได้รับฟังรับชมกันนะครับท่านใดมีพระหลวงพ่อผางอยากปล่อยนะครับ หรือว่าอยากสอบถามนะครับ ทักไลน์มาครับ 0803929966 นะครับ แท่งชัยภูมิบารมีหลวงพ่อผาง นะครับ Facebook ฝากติดตามครับ ไว้เจอกัน สวัสดีครับ